โซเชียลแตก สาวคนดังโผล่กลางไอจีไฮโซไมค์หลังแจงสถานะเจ โซเชียลแตก ดาราสาวคนดังโผล่กลางไอจีไฮโซไมค์หลังแจงสถานะเจเจตริน ถือเป็นกระแสดราม่าไม่หยุดสำหรับกระแสข่าวลือเตียงหักรักร้าวของคู่สามีภรรยาชื่อดังเจเจตริน และปิ่นเกตมณีเหตุชาวเน็ตโยงใส่ข่าวลือซุบซิบดารายุค เก้าสิบ เซ็นใบหย่ากันแล้ว แถมฝ่ายชายเปิดตัวแฟนใหม่อีกด้วย ล่าสุดไฮโซสาวนามสกุลดังไมค์แพรวปรียาชุมสายณอยุธยา ซึ่งเป็นอีกคนที่โดนโยงข่าวนี้เพราะมีคนขุดภาพและคลิปที่ไปเล่นเซิร์ฟ โดยมีเจเจตรินมาเป็นโค้ชได้ออกมาชี้แจงระบุว่าเห็นคนตีความกันไปต่างๆนานาตอนแรกไม่คิดว่าจะต้องออกมาชี้แจงอะไรเพราะกลัวคนจะคิดว่ามาเอากระแส ไม่ระวังมากๆแต่เหมือนในติ๊กต็อกทั้งโพสต์ทั้งคอมเมนต์จะไปกันใหญ่มากกว่าเดิมเลยคิดว่าควรชี้แจงในส่วนของตัวเองว่าไมค์มีสามี มีลูกที่น่ารักมากๆรู้จักกับพี่เจไม่ได้เป็นอะไรนอกจากพี่ชายที่น่ารักคนหนึ่งค่ะ ปลอก่อนแชร์ข่าวอะไรที่ผิดๆอยากให้ทุกคนนึกถึงความรู้สึกของครอบครัวและลูกๆของไมค์ค่ะ เพราะไมค์รักเขาที่สุดค่ะโดยในคลิปดังกล่าวของไฮโซไมค์ได้ลงข้อความด้วยว่าเข้าใจผิดไปกันใหญ่หวังว่าไม่คาใจ กันแล้วนะคะทุกคนล่าสุดใต้โพสต์ดังกล่าวดาราสาวเบ้นปุญญาพรโผล่มาคอมเมนต์อีโมจิรูปหัวใจให้กำลังใจไฮโซสาว